นับตั้งแต่มูลนิธิ micro:bit ถูกตั้งขึ้นเมื่อปี 2016 ตอนนี้มี micro:bit จำนวนร่วมกว่า 1 ล้านเครื่องถูกใช้ในการเรียนการสอนวิทยาการคำนวณ ทั้งการศึกษาในและนอกระบบทั่วโลก โดยโครงการที่ถูกนำโดย BBC ซึ่งมีผลตอบรับที่ดีมากจนถึงวันนี้ครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่รายการ EdCA All พื้นที่แบ่งปันความรู้ รายการที่จะทำให้ทุกท่านรู้จักกับสื่อการเรียนรู้ใหม่ๆ ที่จะช่วยให้การสอนของคุณครูเป็นเรื่องที่ง่ายขึ้นตามสไตล์ EdCA ครับ และวันนี้พบกับผมนายชัตรินทร์ บุญยฤทธิ์หรือว่าไอนะครับ และหัวข้อในเดือนนี้นะครับ เราจะมาทำความรู้จักกับอุปกรณ์ micro:bit กันครับ ตัว micro:bit นี้ถูกสร้างขึ้นโดยมูลนิธิ micro:bit เพื่อการศึกษา ซึ่งเป็นองค์กรไม่แสวงหาผลกำไรที่ถูกก่อตั้งขึ้นเมื่อปีคศ 2016 ครับ โดยพวกเขามีจุดมุ่งหมายในการสร้างแรงบันดาลใจให้เด็กๆทุกคนทั่วโลกได้ใช้เทคโนโลยีเพื่อสร้างโลกแห่งอนาคตด้วยตนเอง โดยสิ่งที่พวกเขาทำก็คือออกแบบพัฒนาฮาร์ดแวร์และซอฟต์แวร์ที่จะทำให้เด็กๆรู้สึกตื่นเต้นที่ได้ใช้เทคโนโลยี สมมุติเป็นพวกเราเด็กๆนะครับ คงจะตื่นเต้นน่าดูใช่ไหมครับ ถ้าเกิดได้เห็นหุ่นยนต์เดินได้พูดได้อยู่ตรงหน้าเรา แต่ตอนนี้นะครับเด็กรุ่นใหม่นอกจากจะได้เห็นหุ่นยนต์ตรงหน้าเขาแล้ว เขายังสามารถสร้างหุ่นยนต์พวกนี้ได้ด้วยตัวเองเลย โดยการใช้ฮาร์ดแวร์และซอฟต์แวร์ที่ทางมูลนิธิ micro:bit พัฒนาขึ้นมาครับ นอกจากนี้partner ที่ทำงานร่วมกับมูลนิธิ micro:bit ก็เรียกได้ว่าไม่ธรรมดา มีตั้งแต่ BBC นะครับ มหาวิทยาลัยแลนคาสเตอร์ จนไปถึงบริษัทไอทียักษ์ใหญ่อย่างบริษัท Microsoft ก็ได้ให้การสนับสนุนในการใช้ micro:bit เพื่อการศึกษาด้วย นับตั้งแต่มูลนิธิ micro:bit ถูกตั้งขึ้นเมื่อปี 2016 ตอนนี้มี micro:bit จำนวนร่วมกว่า 1 ล้านเครื่องถูกใช้ในการเรียนการสอนวิทยาการคำนวณ ทั้งการศึกษาในและนอกระบบทั่วโลก โดยโครงการที่ถูกนำโดย BBC ซึ่งมีผลตอบรับที่ดีมากจนถึงวันนี้ครับ และในปัจจุบันในประเทศไทยก็เริ่มมีการใช้อุปกรณ์ micro:bit เข้ามาช่วยในการเรียนการสอนวิชาวิทยาการคำนวณด้วย อย่างพวกเราสถาบัน EdCA ก็ได้มีการจัดหลักสูตรอบรมการสอนวิทยาการคำนวณ โดยการใช้อุปกรณ์ micro:bit ในการพานักเรียนพัฒนาเครื่องมืออัจฉริยะ ไม่ว่าจะเป็นหุ่นยนต์ ระบบสมาร์ทฟาร์มต่างๆ ซึ่งได้รับเสียงตอบรับที่ดีมากๆเช่นกันครับ เป็นยังไงกันบ้างครับ กับที่มาที่ไปของอุปกรณ์ micro:bit ในครั้งหน้านะครับ เราจะมาดูกันถึงวิธีการใช้งานของเจ้าอุปกรณ์ micro:bit กันครับ ว่ามีวิธีการใช้งานยังไงกันบ้าง ก่อนจะจากกันนะครับฝากคุณครูทุกท่านกดไลค์กดแชร์คลิปนี้ และฝากติดตามข้อมูลดีๆจากสถาบัน EdCA ได้ผ่านช่องทางทางด้านล่างนี้นะครับ แล้วพบกันครั้งหน้าสวัสดีครับ